นี่คือข่าวที่ทำให้แฟนบอลต้องตะลึง ทีมฟุตบอลหญิงไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีหรือที่รู้จักกันในนาม ชบาแก้ว U17 ได้แสดงความยิ่งใหญ่ด้วยการทุบเนปาลถึง 12-0 ในเกมคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียทำให้พวกเธอคว้าแชมป์กลุ่ม และทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างมั่นใจแต่ที่น่าสนใจคือที่นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามไป ความแตกต่างระดับนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริง หรือเป็นเพียงเพราะความไม่สมดุลของระดับทีม ลองติดตามเรื่องราวทั้งหมดไปด้วยกันเพื่อค้นหาคำตอบ ในวันนี้ซึ่งคือวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 18.30 น.ที่สนามชลบุรีสเตเดียมได้เกิดขึ้นการพบกันระหว่างทีมชาติไทย กับเนปาลในรอบคัดเลือกกลุ่ม F ของการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนัดที่ 2 โดยก่อนหน้านี้ชบาแก้ว U17 ได้ไล่ยิงเติร์กเมนิสถานไปถึง 17-0 ในเกมแรก ในขณะที่เนปาลเองก็ได้เพียงเสมอ 0-0 ในแมตช์ก่อนหน้าเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นการแข่งขันนี้เป็นการทดสอบระดับชาติชั้นนำในเอเชียเพื่อหาทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรุ่นอายุนี้ และมันเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาฟุตบอลหญิงในภูมิภาคโดยทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย จะได้สิทธิ์ลุ้นตำแหน่งแชมป์และแม้กระทั่งการไปแข่งขันระดับโลกต่อไป เกมเริ่มต้นได้ไม่นานเพียง 5 นาทีชาลอต แอลลารีก็ทำการครออนอย่างเฉียบคมให้มนทิดานุ่มนวลยิงเข้าประตูได้สำเร็จทำให้ทีมไทยนำห่าง 1-0 ทันทีจากนั้น ในนาทีที่ 6 กุลิศราลิ้มปวดนิดแสดงความเฉลียวฉลาดด้วยการตัดบอลจากฝ่ายตรงข้ามก่อนลากไปยิงประตูเข้าไปทำให้คะแนนขยายเป็น 2-0 และในนาทีที่ 12 วริษฐาจันยาได้ส่งบอลเข้าไปอย่างแม่นยำให้กวินธิดากิขุนทศมงบอลเช็ดไปยังภัทรมนแสงตา ซึ่งจิ้มบอลเข้าประตูได้อย่างเฉียบคมทำให้ทีมไทยนำ 3-0 ต่อเนื่อง ในนาทีที่ 17 กุลิศราลิ้มปวดอีกครั้งได้แทงบอลทะลุช่องว่าง ให้มนทิดานุ่มนวลหลุดเดี่ยว และยิงประตูที่ 2 ของเธอในเกมนี้ทำให้คะแนนกลายเป็น 4-0 และในนาทีที่ 18 อัญชิตถาหอมตะโกก็แทงบอลทะลุช่องให้ชาลอต แอลลารีลากบอลมายิงเข้าไปได้อีกทำให้ทีมไทยนำ 5-0 แล้ว ในนาทีที่ 31 ภัทรมนแสงตาวางบอลยาวอย่างชาญฉลาดให้ชาลอต แอลลารีลากตัดเข้ามาจ่ายให้กุลิศราลิ้มปัวนิดยิงเข้าประตูทำให้คะแนนขยายเป็น 6-0 และในนาทีที่ 37 มนทิดานุ่มนวลจ่ายบอลเข้าทางกลาง ให้กุลิศราลิ้มปัวนิดยิงประตูที่ 3 ของเธอ ในเกมนี้หรือที่เรียกว่าแฮตทริกทำให้ทีมไทยนำเนปาลห่าง 7-0 ก่อนจบครึ่งแรก ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกุลิศราลิ้มปวดได้โอกาสหน้าประตูและยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูเป็นลูกที่ 4 ของตัวเองทำให้ทีมไทยนำ 8-0 และครึ่งแรกก็จบลงด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นในนาทีที่ 52 ชาลอต แอลลารีจ่ายบอลตัดเข้ากลาง ให้กุลิศราลิ้มปัวนิดยิงประตูที่ 5 ของเธอในเกมนี้ทำให้ทีมไทยนำ 9-0 จากนั้นในนาทีที่ 55 จากลูกเตะมุมที่มนทิดานุ่มนวลเปิดไปที่เสาแรกฝ่ายเนปาลพยายามสกัดแต่บอลเข้าประตูตัวเองทำให้คะแนนกลายเป็น 10-0 และในนาทีที่ 62 ชาลอต แอลลารียิงบอลยัดเบียดเสา 2 เข้าประตูได้ทำให้ทีมไทย นำ 11-0 สุดท้าย ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกเตะมุมภัทรมนแสงตาหม่งบอลเข้าประตูได้ทำให้ทีมไทยปิดเกมด้วยชัยชนะ 12-0 ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชบาแก้ว U17 คว้าแชมป์กลุ่ม F และได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งจะจัดขึ้นที่ซูโชวในสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 17 พฤษภาคม 2569 แต่ยังเป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองต่อกับทีมชั้นนำอย่างจีน เกาหลีเหนือญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งรออยู่แล้ว โดยการแข่งขันนี้จะคัดเลือก4ชาติ ที่จะเป็นตัวแทนไปเล่นฟุตบอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศโมร็อกโกในอนาคตนี่เป็นขั้นตอนสำคัญในการส่งเสริมฟุตบอลหญิง ซึ่งมักถูกมอง ว่าเป็นกีฬาที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ในหลายประเทศ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง การชนะแบบนี้แสดงถึงความเหนือชั้นที่แท้จริง หรือเป็นเพราะทีมคู่ต่อสู้ ยังขาดประสบการณ์ แต่ส่วนใหญ่หลายคนมองข้ามไปว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวที่เข้มข้น และการพัฒนาทักษะของนักเตะไทย ซึ่งอาจเป็นแบบอย่างสำหรับทีมอื่น ๆ ในเอเชีย สำหรับผู้ที่สนใจนี่คือรายชื่อนักเตะ 11 คนหลักของทีมชาติไทย U17 ในแมตช์นี้นัดที่ 2 ของกลุ่ม F ในคัดเลือก AFC U17 Women's Asian Cup China 2025 1. พิมลพัฒน์ อี้วง GK 2. อริสาแต้มสกุล 5. บุญญาพรสนศรี 6. สุรชาธนวัฒน์ 7. พัทรมนแสงตา 9. กุลิศราลิ้มปัวนิด 4 10. ชาลอตสิทธิประสงค์อัลลารี 11. มนทิดานุ่มนวล 13. กวินธิดากิขุนทศ 15. วริษฐาจันยา 17. อัญชิตถาหอมตะโก และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความขัดแย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่าคะแนนที่แตกต่างขนาดนี้สะท้อนถึงปัญหาความไม่สมดุลในฟุตบอลหญิงระดับเยาวชน หรือเป็นเพียงการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่สมควร คุณคิดอย่างไร มันเป็นการพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของทีมไทย หรือควรมีการปรับปรุงกฎเพื่อให้เกมสนุกขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชักชวนให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน